สวัสดีครับทุกคน สวัสดีท่านผู้ติดตามและผู้ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับนะ วันนี้หัวหน้าเผ่าได้ขับรถผ่าน ถนนเส้นอำเภอท่าฉาง ระหว่างอำเภอท่าฉางถึงอำเภอไชยานะครับนะทุกคน ก็ได้มีอุบัติเหตุ รถบรรทุก สิบล้อนะครับนะทุกคน ได้ตกลงไปพลิกลงอยู่ใน ข้างถนนนะครับนะ ก็นี่แหละครับทุกคนอุบัติเหตุนะครับนะ เกิดขึ้นได้ทุกขณะนะครับนะ ก็ยังโชคดีนะครับนะทุกคนที่ว่าไม่ คนขับ ก็ปลอดภัยดีนะครับนะ ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเองนะครับนะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะกู้ ซากรถขึ้นมานะครับนะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นรถบรรทุก เศษเหล็กนะครับนะเหล็กของเก่าเหล็กมือสองนะครับนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะครับนะ ก็คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับนะทุกคน จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับนะทุกคน ตอนนี้รถ ยกก็กำลังจะ กู้ซากรถขึ้นมานะครับนะ ก็ต้องเคลียร์เศษเหล็ก ออกมาก่อนนะครับนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการกู้รถที่พลิกขึ้นมาได้แล้วนะครับนะทุกคน ก็ดูจากสภาพก็ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับนะ ดูจาก ร่องรอยการที่ พลิกลงไปก็อาจจะเกิดมาจาก สาเหตุการหลับในนะครับนะทุกคน เพราะว่ารอย วิ่งลงไปเฉยๆเลยนะครับนะ ไม่ได้มีรอยเบรกเลยนะครับนะทุกคน อาการนี้ก็ น่าจะเกิดมาจากสาเหตุการหลับในนะครับนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ขับขี่ด้วยนะครับนะทุกคน ยังดีที่ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับนะ ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะทุกคน น่าจะเอาไปเข้าอู่ อีกสักเดือนสองเดือนก็ กลับมาขับต่อได้อีกนะครับนะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ต่อไปครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะขอได้รับความขอบคุณจากหัวหน้าเผ่านะครับนะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับนะ สวัสดีครับ